ดีครับ,รบนี่คือ,อรายการ Better Being by Bim ชีวิตที่ดีกว่าด้วยคุณค่าของบิมครับ Better บก็แปลว่าทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมไม่ว่าชีวิตเราจะเป็นอย่างไรอยู่ตอนนี้ก็ตามนะครับเราก็ควรจะต้องทำวันนี้ให้ดีกว่าวันวานและทำวันพรุ่งนี้ให้ดีกว่าวันนี้ส่วนคาว่า Being เราเคยเรียน verb to be กันแล้วนะค,ะครับเป็นอยู่คือนะะก็แปลว่าชีวิตความเป็นความอยู่ของเรานั้นเนี่ยต้องทำให้มันดีขึ้นนะฮะ โดยที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ที่มาจากกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ไทยจากหลากหลายสาขาที่รวมกันทําการค้นคว้าวิจัยด้วยพืชผัดพืชผัดผลไม้ไทยจนได้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีคุณค่าอย่างยิ่งในการที่จะดูแลภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราคำว่าบิมตรงนั้นแหะครับก็คือเป็นเรื่องของ balance immunity นะครับก็คือ เรื่องของภูมิคุ้มกันที่มีความสมดุลการสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลหรือว่าสมดุลเนี่ยนะครับเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพซึ่งโลกในทศวรรษใหม่ๆเนี่ยเขาจะหันมาใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มากขึ้นเราคงจะได้ยินเรื่องแพทย์ทางเลือกนะครับก็คือหมายความว่าอย่าปล่อยให้เราเป็นโรคภัยไข้เจ็บแล้วค่อยมารักษาแต่เราควรจะดูแลรักษาตัวเราเพื่อไม่เกิดโรคภัยไข้เจ็บเพราะปรัชญาของเรื่องของการดูแลสุขภาพมีอยู่ว่า การจะมีสุขภาพดีเป็นความรับผิดชอบของตัวเราเองอแต่เมื่อไรเราสุขภาพไม่ดีเนี่ยมันเป็นภาระของคนอื่นแล้วต้นทุนของการป้องกันการเสริมสร้างต่ำกว่าการรักษาถูกต้องครับจะถึงอย่างไรครับเมื่อเป็นไปแล้วก็อย่าท้ออกท้อใจ แล้วอย่าไปคิดว่าชีวิตของคนที่มีโรคภัยไข้เจ็บจะต้องเป็นชีวิตที่ไม่มีคุณภาพเสมอไปนะฮะเพราะถ้าเราสามารถปรับภูมิคุ้มกันของเราที่มันมีสภาพไม่สมดุลให้เกิดสมดุลขึ้นเนี่ยแม้แต่คนที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บก็สามารถจะมีชีวิตที่มีคุณภาพได้นะฮะและตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ไทยของเรานั้นเนี่ยได้คิดค้นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จะดูแลตรงนี้ซึ่งจะทำให้เรานั้นหลุดพ้นจาก โรคภัยไข้เจ็บได้เป็นอาหารเสริมนะครับไม่ใช่ยานะฮะเป็นอาหารเสริมที่เมื่อเรารับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะไปดูแลคุมมคุ้มกันในร่างกายของเราป้องกันไม่ให้โรคภัยไข้เจ็บมาหาเราหรือทําให้โรคภัยไข้เจ็บที่กำลังเบียดเบียนเรานั้นเนี่ยไม่สามารถจะเบียดเบียนเราจนกระทั่งทําให้เราเสียคุณภาพชีวิตครนะรมาถึงโรควันนี้โรควันนี้คือโรคเบาหวานโ,โ,โรคเบาหวานเนี่ยเป็นเกิดจากเบต้าเซลล์ของตับอ่อนของเราเนี่ยนะครับ ไม่สามารถผลิตอินซูลินได้เพียงพอกับการที่จะไปรับรองไอการที่เรากินของอหวานหรืออะไรต่างๆเขาเอาน้ำตาลไปใช้อาาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอินซูลินเป็นอะไรคะครเป็นสารที่ช่วยในการนําน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ไปเป็นพลังงานอื ดังนั้นผู้ที่เป็นเบาหวานจึงมีระดับน้ําตาลในเลือดสูงกับปกตินะอินซูลินไม่สามารถทํางานได้อย่างมีประสิทธิภาพมีทั้งสองประเภทเลยก็คือประเภทแรกเนี่ยไม่สามารถเอาไปใช้ได้ประเภทที่สองก็ดื้อด้วยนะไม่ยอมเลยเพราะฉะนั้นเมื่อไร่ก็ตามที่อินซูลินทํางานไม่ได้ตามที่ควรจะทํางานนะฮะคืออินซูลินไม่สามารถทํางานได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วเนี่ยนะฮะระดับน้ําตาลในเลือดสูงขึ้นเป็นเวลานานนานเนี่ยก็จะมีผลในการ ทำลายหลอดเลือดแล้วก็จะทําลายระบบประสาทส่วนปลายเพราะฉะนั้นคนเป็นเบาหวานจึงจมักจะเป็นเท้าชาไม่รู้ชาฮะไม่รู้สึกแล้วเวลาเป็นแผลก็จะหายากหายากมากนะฮะแล้วถ้าหากว่าไม่ได้รับการรักษาอย่างดีเนี่ยก็จะทําให้เกิดอาการแทรกซ้อนคนเป็นเบาหวานจะมีญาติที่ตามมาอาศัยอยู่ด้วยนะคะคือโรคหลอดเลือดหัวใจมาเป็นแพ็กเกจนะโรคหลอดเลือดสมอง ภาวะแทรกซ้อนทางสายตาที่เรียกเบาหวานขึ้น,นตา,ตานะรนั่นก็คือตาจะไม่ดีละนะคะแล้วก็ไตก็จะเป็นปัญหาที่สําคัญที่สุดคือแผลเรื้อรังบางคนที่เป็นเบาหวานแล้วไม่ดูแลตัวเองนะครับก่อนเสียชีวิตนะครับอย่างกับลูกฟักค่ะแต่ว่าปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะเปลี่ยนไปเยอะขึ้นหลังจากที่เราได้มีเทคโนโลยีมีวิวัฒนาการทางด้านการแพทย์เพิ่มมากเพราะฉะนั้นไปดูครับบุคคลซึ่งเป็นโรคเบาหวานจะมาเป็นพยานที่เป็น ประจักษ์ให้เราได้เห็นในสิ่งที่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบิมสามารถทำอะไรได้และเราก็จะมีนักวิชาการในกลุ่ม Operation b i บิเนี่ยมาช่วยอธิบายว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเข้าไปทำอะไรในร่างกายของมนุษย์จึงทำให้คนที่เป็นเบาหวานน,นะครับได้รับการดูแล ให้เกิดสมดุลครับแล้วคุณภาพชีวิตก็กลับคืนมาครับไปชมกันเลยครับปัญหาเบาหวานมากี่ปีแล้วครับ4ปีที่แล้วค่ะอาการอตอนแรกเลยคือเพลียไม่ค่อยมีแรงแล้วก็ปัสสาวะบ่อยคืนนึงเป็น10ครั้งเลยค่ะพอเล่าอาการปุ๊บหมอเขาสั่งเจาะเลือดเลยปรากฏว่าน้ำตาล150ทีนี้คุณหมอเขาก็สั่งยาให้มาทานพอ,อย่างเข้าปีที่สปุ๊บมันเริ่มมีอาการ น้ําตาลมันจะอยู่ที่ร้อยแปดสิบร้อยเจ็ดสิบร้อยห้าสิบมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดบอกคุณหมอไหมครับว่ามันเริ่มมีพร่ามัวที่ตาบอกค่ะหมอเขาบอกว่าถ้าคุมไม่อยู่ก็อาจจะต้องฉีดอินซูลินคือคุณหมอก็ให้แต่ยาแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเรื่องของการบริโภคไปด้วยตอนหลังๆเป็นหนักนะคะเป็นปันปนสสาวะติดเชื้อบ่อยพี่จะเป็นเดือนเว้นเดือน,อนมันปวดปวดขัดขัด,ขดพอเป็นมากๆเข้าพี่ก็ถามคุณหมอว่าคุณหมอทําไมทําไมเป็นบ่อยอม,มันเกิดจากสาเหตุอะไรคุณหมอก็ เพูดเหมือนเดิมเป็นธรรมชาติของคนเป็นโรคเบาหวานจากปัสสวะบ่อยมาชา,มา,ชามาตามัว,มวเริ่มมีปัสสวะติดเชื้อ,อดูโทรทัศน์ก็กดไปกดมาม,มาเจอตรงนี้เชื่อไหมดูเห็นตอนแรกโอ้ตอนแรกไม่น่าเชื่อพี่เลยโทรมาทานสีฟ้าเช้า2เม็ดครับ ก่อนนอน2เม็ด3-4วันนี้มันก็จะรู้สึกกระปี้กระเป๋ามีแรงไม่ไม่ค่อยอ่อนเพียนี่ทานอยู่นานแค่ไหนนะฮะประมาณเดือนเสรศษเศษเดือนเสร็จ<ๆ>เศจถึงเห็นความเปลี่ยนแปลงค่ะเห็นความเปลี่ยนแปลงพี่ที่เห็นความเปลี่ยนแปลงก็คือพี่ไปเจาะเลือด <7. S 2> ลวงมาเหลือ107107นะคะ อันนี้คือร่าสุดที่ตวรวจร่าสุดที่ตรวจเหลือร้อยเจ็เหลือร้อยแขนชาขาชาตามัวไม่เป็นดีขึ้นเลยเหรอตาพี่สายเจ๋วเลยนะคะเดี๋ยวนี้พี่ขับรถกลางคืนได้นะคะเนี่ยอ๋ออ๋อฮะอ่าอช่วงนี้ฝนตกสาดเข้ามาหน้ากระจกน้ารถพี่เพ่งสันิดนึงเนี่ยพี่ก็ขับรถดดสบายเลยอ๋อก็ถือว่าคุณภาพชีวิตดีขึ้นดีขึ้นมากเลย ไปหาหมอหมอตรวจว่าเออคุณเป็นโรคเบาหวานนะเช็ดเช็ดดูก็ขึ้นร้อยไปสิบหมอก็ให้ยากินตอนแรกๆกินยาเบาหวานอย่างเดียวนะหมอตรวจว่าว่าเป็นความดังความดันขึ้นก็ต่อให้ยาความดันต่อดันอีกกินขวดไปกินกินกินมาก็ไปบอกหมอว่าทําไมอ่ะปวดท้องหมอหมอว่าเป็นกระเพาะเอาหายยากระเพาะกินเป็นสี่แล้วนะไปตรวจหมอว่าเอาคุณนี่โรคไขมันในเลือกกินยาไขมันในเลือก พอกินกินเสร็จประมาณ6ปีกว่าหมอตรวจว่าคุณก็เดคุณกินยาไม่ได้แล้วนะคุณตายมนเสื่อมคุณต้องฉีดยาอย่างเดียวแต่ยาความดันต้องกินไขมันในเลือดกินกระเพาะต้องกินแต่ว่าเบาหวานต้องฉีดใช้ฉีดอะไรฮะจะฉีดิอซูลินอินซูลินเข้าไปไมองมีอยู่เลยนี่อาจารย์ดูเลยต้องพกติดตัวพกติดตัวไปไหนก็องพกหมดเลยไปมาเป็นถุงเลยนี่ โอ้ด้วยมาให้ทุเดือนทุเดือนอะไรไปคือคุปเป็นเบาหวานหนักๆใช่ไหมต้องฉีดอินซูลินฉีดหมอว่าฉีดวันละสองเข็มเหมือนพวกติดยาเลยนะเหมือนพวกติดยาเลยเช้าเข็มหนึ่งตอนเย็นเข็มหนึ่งทุกวันเลยทุกวันเลยสี่ปีฉีดตลอดนะโอ้โหไม่ขาดเลยสี่ปีพาไปสัอุะนุกเป็นกระป๋องเลยกลับมาก็พอดีเจอกับน้องเซครับบอกว่าคุณต้องมาฟังเกี่ยวกับอาหารเสริมหน่อย ผมก็เข้าไปไวัดฟังเขาบรรยายแบบนี้แบบนี้แบบนี้ผมก็เอ้ยน่าสนใจว่าว่ามากินพอกินกระปุกแรกก็รู้สึกตัวมาเบาขึ้นตึงนอนก็ไม่เมื่อยไม่อะไรมอก่อนนะขับรถก็ไม่ได้นะมืม่วไอ้หมดเลยในปลอกเอวพอเข้ากระปุกที่สองก็อ๋อทาไมว่าดีขึ้นดีหมดทุกอย่างออแนะของอื่นนะออปล<ว>อกมั่วไอ้นี่ดีหมดตอนนั้นก็ยังฉีดอินซูลินยังฉีดอยู่ยังฉีดอยู่นะฮะแล้วก็กินยาด้วยกินยาด้วยอ่า แล้วก็พอกินถึงสามสามกระปุกนี้อ้าวไปเช็ดดูก็ดีขึ้นน้ำตาลตอนนี้ไปไปตรวจก็วันที่11อที่แล้วนี่87ดอันนี้ไม่ได้ใช้เลยเลยนะไม่ได้ใช้แล้วไม่ได้ใช้แล้วเหรอ,อยาทุกตัวข้องอื่นตั้งแต่เจอกับบินไม่ไม่เคยกินเลยยานของความด่างไขมันอะไรก็ไม่กินเลย,ยไ,มไม่กินเลยโอ้กินแต่บินอย่างเดียวตอนนี้ยังฉีดอินซูลินอยู่ไหมฮะตอนนี้เลิกแล้ว ทุกวันนี้นี่ปกติแล้วปกติแล้วน้ำตาลเหลือ <Okay. S 1> 87ความดันความดันร้อยสาสาเหตุที่คนเป็นเบาหวานก็เพราะว่าในเลือดเนี่ยมีน้ำตาลสูงมากเกินไปนะครับมากกว่าปกตินะแล้วเมื่อมีมากกว่าปกติ ก็ทําให้เกิดอาการข้างเคียงทําให้สุขภาพกไม่แข็งแรงเยอะแยะมากมายมีอาการติดตามมาเป็นชุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นจึงมีความจําเป็นอย่างยิ่งที่จะดูแลให้เป็นปกติอย่างรวดเร็วนะครับและสาเหตุผู้ที่มีปัญหาเบาหวานเขาก็พบว่าเกิดขึ้นเนื่องจากว่ามีเม็ดเลือดขาวเนี่ยหลังสารที่ทําลายตับอ่อน คืออินเทอร์ฟอรอนแกมมาและทียอนเอฟอัลฟาในระดับที่สูงเกินไปนะครับสารทั้ง2ตัวนี้เมื่อมันทำลายตับอ่อนมันก็จะทำให้ตับอ่อนนี่หลังอินซูลินได้น้อยลงนะครับเมื่อหลังอินซูลินน้อยลงอินซูลินก็ไม่สามารถพาน้ำตาลไปป้อนอเข้าสู่เซลล์ได้พอสมควรได้มากเท่าที่ควรเพราะน้ำตาลในเลือด ก็จะสูงนะฮะก็เกิดเป็นเบาหวานประเภทที่1ในขณะเดียวกันครับสารทั้ง2ตัวเนี้ยมันทําให้เกิดการดื้อต่ออินซูลินด้วยหมายความว่าถึงแม้จะมีอินซูลินมากเพียงพอในในเลือดแต่อินซูลินไม่สามารถพาน้ําตาลไปเคาะประตูเซลแล้วก็ไปป้อนน้ําตาลเข้าไปในปะตูเซลล์ให้ไปใช้ได้เพราะฉะนั้นน้ําตาลก็ยังเหลืออยู่ในเลือดมันเบาหวาน ในเลือดจึงสูงน้าําตาลในเลือดจึงสูงจากการทดสอบของเรานะครับที่ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์ในเอาในกลุ่มอาสาสมัครที่ใช้แคปซูลบิมสู่สีฟ้าเช้า2องแคปซูลแล้วก็ก่อนนอนสองแคปซูลเจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูเราก็พบว่าในวันที่15เนี่ยมีการลดลงของสาร tnf alpha และ i n t e r f e r o n gamma อย่างชัดเจน และนั่นคือสาเหตุที่ทําให้อาการเบาหวาน,นลดลงแล้วก็เป็นสิ่งที่อธิบายได้ว่าท่านที่ใช้แคปซูลของเราแล้วอาการเบาหวานก็ลดลงเป็นไงครับได้เห็นแล้วว่าผู้ซึ่งมีประสบการณ์เป็นโรคเบาหวาน แล้วก็ได้รับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ชื่อ,อว่าบิมเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าชีวิตของเขามีคุณภาพต้องถือว่าการสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุลเนี่ยนะครับถือเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพแม้แต่คนเป็นโรคเบาหวานก็สามารถจะดูตรงนี้ได้ซึ่งบางคนอาจจะคิดว่าเป็นกรรมพันธ์ เป็นยังไงก็ไม่หายไม่จริงแม่พี่ไม่เป็นพ่อพี่ไม่เป็นแต่พี่เป็นอ้าอันนี้เป็นเป็นเหตุที่เกิดจากตัวตนเองนะครับพี่ไม่ออกกําลังกายพี่บอกเลยแต่สาเหตุที่พี่เป็นนนหนึ่งพี่ไม่ออกกําลังกายเป็นเวลานานมากนะฮะสองพี่เป็นคนที่กินหวานชอบรสหวานคือทานอาหารทานข้าวเสร็จจะต้องกินขนมหวานขนมหวานจะต้องกินผลไม้รสหวานอะไรทํานองเหล่านี้เอาละของฝากวันนี้อยากจะบอกว่าถ้าท่านมีปื้น สีดําที่หลังคอหลังคอก็คือไอทอยนะช่วยให้ญาติพี่น้องดูนะคะครับมันจะเป็นอาการของโรคเบาหวานหวียแล้วถ้าเป็นผู้ชายครับอันนี้เซ็กซี่หน่อยนะคะปลายอวัยวเพศจะหนาขึ้นแล้วก็จะเริ่มมีรอยแตกเหมือนกับปากแตกหน้าหนาวอันนี้เป็นสัญญาณของอาการเป็นสัญญาณของโรคเบาหวานจะบางคนไม่รู้ไงนึกว่าเ อากาศแห้งหรือเปล่าบางคนอาจจะเอาครีมไปลงไปอะไรต่างๆแล้วคิดว่าจะหายก็ไม่หายไม่ใช่ค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยบางคนก็อาจจะต้องใช้วิธีการคิดแก้เลยถ้าท่านต้องการความมั่นใจครับอยากรู้เรื่องจนแน่ใจว่าเราไม่ได้มานั่งพูดจาโกหกพกรลมอะไรต่างๆเนี่ยถามรายละเอียดเข้ามา 026464800แล้วท่านจะได้ Betterbeing by BIM อย่างแน่นอนใช่แล้วนะครับหรือว่าถ้าข้อมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับเข้าไปศึกษาด้วยตัวเองได้นะครับที่ www.bim100.com นั่นเองนะครับเอาละครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วฝากเอาไว้ต้องมีชีวิตที่ Betterbeing นะครับสันีสวัสดีครับสวัสดีครับ o peration BIM สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล มิติใหม่ของการดูแลสุขภาพวิจัยและพัฒนาจากสารสกัดมังคุทงาดำถุ่นเหลืองฟล่นและบัวบกด้วยวิทยาการภูมิคุ้มกันล่าสุดในศตวรรษที่21ประสิทธิภาพสูงปลอดภยัยไร้ผลข้างเคียงวันนี้คุณบิมแล้วหรือยัง